ใครจ้างว่า
ไขจังหวะ
ใครแม่
เสียดายเลยวิว
เอาพี่น้องเอ้ยกราบสบายดีและสวัสดียามเที่ยงๆ เด้อพี่น้องเด้อเบิดสุขุสุคนโดย
สบายดีไหม
โอ้ยโดย
สบายดีเอาดีก่อนลูกสบายดีก่อน
เดีย
สบายดีแม่จะแก้ให้นี่
เออ
ใช่นะมียัง
เดี๋ยวนี้
เบิ่งสีก่อน
เดี๋ยว มีงามนี่ว่างๆก่อนเลย
พี่
แต้มหูแบบพี่เด้อให้สบายดีก็ไม่เช็ดให้
โอ้ยสบายดี
สบายดี โอ
ยินบ่แม่ว่า
้ยนอ
สบายดีก่อนไหม
อ่า
โอบิว
ยิน
อ้าว
ปึ้ม
เขียนด้วยมัน
ปึ้มกอไก่ เขียนบ่เขียนบ่
หาเงินสอนด้วย
เขียนบ่
เอาพี่น้องพอตู้ไม่ตู้ไปใช้นะลูก
บอกเอาดีก่อนไหม
ฮะ
เอาดีลูก บอกเลยแม่
โอ้สบายดีไหมิ
แล้วก นนี่ยังคุยกันจบดีอยู่ไปเห็นปึ้มแล้วพันแล้วบัดนี่
พอรู้ว่าดีว่ายังแต้มสีอันนี้ลูกว่าทำไมแน่เขียนอันนี้
พี่น้อง สิเข้าโรงเรียนแล้วบ่
มีแน่เขียนนะนี่บ่มีนะ
หรือแนวใด
นี่เอาซองอีกแล้วซองเขียนนะ
ยังอยู่เหรอ กอไก่บ่มาเขียนกอไก่หาวดีบ้างด้วยจ้ะ
สิขายบ่ของให้เอานะขายของให้เอาเนี่ยกว่าว่าจะบ่ถือกันไป
ไปเป็นไง
ว่าจะดีไป
ไก่
<laughs> ใช้เบิ่งฮะ
ใช่คุยมั้ง
เฮ็ดได้ไดเบิ่ง
เฮ้ยนี่นะนี่อ่านด้วยนี่
นี่ บังนะ โอ้ได้ปึ้มอันนี้มาบ่
โดย
ใช้อ่านให้พี่ให้ป้าลุงฟังดูฮะเอา
เบิ่งปีทางนี้
อ่านมึงรู้ล่ะ กอยังอันนี้
กอไก่
กอไก่ โอ้ย
ตัวต้องปีนมั่งพี่สีได้ไกลสิเห็นบ่เห็นบ่โอ้ย
พี่น้องเอ้ย
อ้าวหมายอ่ะนี่
ไปเรียนเขียนปะนี่มิกไง
ให้เอาเงินชอนเด้อ
ต้องเอานั่นเนาะมันจังบ่มึน
ขายบ่ขนมให้เอานะขายอยู่บ่
หมาป้า
ขายหรือบ่ขาย หืม
ตกไปดิ
สตรอเบอรี่ อันนี้ยังตัวนี้
หมายอ่ะนี่
หมาแอปเปิ้ล
แอปเปิ้ลตอนนี้เปิดมาอีกอันนี้ยังนี่
ทุเรียน
ทุเรียน
เด็กเขียนใช่ไหม
นี่เลย
ตัวนี้เลย
หมา
เอาอย่าเขียนกว่านะ
หมากยัง
มายัง
หมากยัง
เงาะ
หมา
หมากเงาะ
มันมาอีกทางพี่บ่
มายังนี่เด็กใช่
สตรอเบอรี่เป็นหู้แล้วตัวนี้เด้
มายัง
มา
โอ้จ้า
บ่จักอันนี้เด้
ไม่ใช่
บ่จัก
บ่จัก <laughs> หมากบ่จักบ่
หายังตัวนี้นะ
มักคารา
มักซิดาบ่บ่แม่น
ปีสนะก็มีเนาะอันนี้ครบหมดเลย
มักซิดา เอ้ยพี่น้องเอ้ย
สระอาครบหมดเลย
อันเอาของนั่นให้เอาดีกว่า
กอไก่
กอไก่แล้วเอาข้าวด้วยให้เอาแน่ไปเอาเงินกันไป
ไปขายข้าวไป
อย่างข้าวเจ้าข้าวเหนียวอย่างละสอบเด้อ
ไปขายข้าวแถวนี้ไป
ไปฝากเขาเจ้ากัน โดยคุณฮัลโหล
ทางไหน
ไปเขียนตัวทีบเด้อ
ของกลัวดิ
เด้อ ไปบ่
แมว
แมวบ่
หมอแมว
นี่ค่ะ
กระต่ายบ่มีหยังอะน่ะ โอ้ยลกมีหยังตัวน่ะ เอ้ย
เบียบ่
เออใส่
เอาเฮือนบ่
ท้ายรถด้วยก็ได้
เอาเฮือนบ่ ใช่ยอยายอยาใช่ยอยา
โอเคครับเอา อิหยังก็ฮะ
นะ จะ จอก
เอาขนมก็ได้
จะ
ยอยา
ปนกันมาหาอัน
เขียนเขียน
เอามาโลดอย่างละอันขนมอันติดแขว5ถุงก็ได้ และขนมอันนั้น10ถุงก็ได้
อันนี้นะ
ขนมโต8,000น่ะ ขนมติดแขว
กอไก่
กอไฟบ่
พอภัย
มอแมว
นอนใช้ลูกเมื่อคืนนี่
บอกอันนี้ได้ไหม
ฮะ ตัวนอนใช้คืนนี่น่ะ โอ้ยบาดนี้เฮ้ยว่าออกกับไผเด้อันนี้เด้
นอนเถอะนอบอกอันนี้ได้ไหม
เองได้
เก่งได้บ่
เก่งหลายอ่ะตบมือตบมือ เพิ่นเห็นของเล่นเลย อ่ะมื้อใดพ่อโตสิมาน่ะ
บอกดีดู
ฮะ
แม่ใคร
มื้อใดบ่จบดีบ่จบดี
สบายดีก่อนแม่จะไป
เออเอาซะเอา
ไปสบายดีก่อน
ยังบ่ได้สบายดีอยู่เด้อนี่ได้
ป้าป้าเอาเงินป้าไปป้าป้า
เอ้สบายดีก็แหละ
มื้อใดพ่อเตียงสิมา
มื้อ ใดพ่อสิมา
บอกไหม
ไปจัก
บ่จัก มื้ออื่นบ่หรือมื้อฮือ
มืออื่น
ฮะ
มืออื่น
มื้ออื่นพรุ่งนี้บ่ พรุ่งนี้พ่อโตสิมา
ไปนะ
ทอทุก
ทอทุงบ่
ทอทุง
ทอทุง <laughs> ใครมีอย่างแน่
บ่แม่
น้อยยัง
บ่เบ้
น้องนา
นกนอนก
นอนกตัวนี้พี่มันกลับหัวละเออ
เอาไม้ด้วยเอาไม้ด้วยเบิ่งมันสิ
จื่อฮูปมันสิชื่อนะอันนี้
นี่เด้นี่อันนี้
เริ่มไปเลย
อ่ะ
กอไก่
แล้วตัวนี้เริ่มยัง
ขอไข่
ขอไข่ เอายังตัวนี้
ขอควาย
ตัวนี้ตัวยัง ตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้ยังตัวนี้
งัว
<laughs> มันเคยเห็นแหละ
กอควาย
คอควายตัวน่ะ ตัวนี้งองัวบ่
เปิดไปมีหยังแน่นี่เปิดไปเบิ่งดูมีหยังมีบ่ยุงตัวนี้ นี่นี่นี่มีสองใบนี่ มีหยังตัวนี้จอหยัง
จอจอ
จอจอก
จอ
จอเจีย
สอเสือ
เอาไป ไป ถามเบิ่ง
พี่น้องเอ้ย
มีหยังอะไร ดอหยัง
ตัวดิ
ดอหยัง
จอตา
ตัวตา
มีหยังอันนี้
พี่ตัวนี้ลูก
ทอทง
ทอทง
นี่เด้
ทอถุง
ทอทุงทอทุงตัวนี้
นอหยัง
นอนก
นอนก
แม่
บอแบ้ โอ้เก่งเก่งใช้อีก
มีหยัง
ปอปลา
ปอปลา
ปอเปิด
ปอเพิ่ง
มันสิมีหยังบ่
ปอเพิ่ง
อันนี้ได้ไหมยังอันนี้
ยังลูกตัวนี้
พอคน
พอผล
นี่เด้
พอพุ่ง
พอภู ตัวนี้มียังนี่
มีหยัง
พอไพ่
พอไพ
มอแมว
มอแมว ตัวนี้เลย
มีหยัง
ตัวยา
ยอยา
ตอต่อ
บ่แม่น
ฮะเดี๋ยวเอาไหม มียังตัวนี้
เอาดู
พอ
ลาลาลาบ่แม่นบ่ลาลาลาตัว
แม่นแล้วล่ะ
แม่นบ่
แม่น
แม่นบ่แม่นยังค่ะบ่ดู
ลาลาลา
ลาลาลา
แล้วแล้ว เอ
ตัวนี้มีหยังบัดนี้เบิ่งค่ะเบิ่งค่ะ
เอา พี่น้องเอ้ย
มีหยังอันนี้
ตัวดิ้ง
ลอลิง
มีหยัง
อวี
วอวี
มีหยัง
ฮอฮาน
หอห่าน
มีหยัง
โอโอ
อโอ
อ่ะมันก็ติดกัน มีหยัง
เฮือ
โอ
หอเฮือน
น
เก่ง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 
ตบมือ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  โอ้เก่ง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 ไพ่สอนเจ้านี่ลูกแหละ
กา
ฮะ
เวลาตัวเพื่อนมาดีมา
กากาตากาตา
ไพ่สอนเจ้าไพ่สอนเจ้าทำบิดเนี่ย
กาตา
ตอนนี้เอาดีถามนะ
กาตา
ฮะ
ประตูสิเหรอ
โอ
เตอ้
เก่ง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 
นี่ก็ไก่
เฮ็ดชะลาเฮ็ดชะลาบัดนี้
เจ้าจะลา
ชะลายังนี่
เอาดู
ไอ้เคยจ้า
ต้องบอกมันตอนแรกก่อนเริ่มแรกก่อน
ต้องเริ่มบอกก่อน
นี่เนาะมีครบหมดเลยนี่
10,000
เนี่ยกอไก่
15 ล้าน
กอไก่บัดนี้นะ
ตัวใดกอไก่ใส่ตัวใด
กอไก่วันนี้เอาเริ่ม ให้ว่าเองมึงรู้ลองว่าเองดูเอา
ไก่กอไก่
อ่ะกอไก่ตัวใดชี้ดูชี้ดูตัวใดกอไก่ชี้ดู
นี่ไล่ไปตัวได้นี่ในตัวได้กอนะตัวได้กอ
ตัวใดตัวกอน้ำนี่นะ ตัวใดตัวกอ
เอ
แม่นบ่
อเก่งตัวกอขอไข่อยู่ใช่ลูก
ขอไข่เด้
ขอไข่
ขอไข่อีไสอี
บ
บ่
่
ไส
แม่นตัวน่ะบ่แม่น
ใกล้กันเลย
แม่น ก็ใกล้กันแล้ววะเฮียงกันกี่นี่โอเค
เออ
เออ ข้อมันนี่ข้อเด้
คอควายคอควายใช้
บ่ใกล้เทิงเพิ่น บ่
คอควาย ใกล้กันกินนี่อะไร
<laughs>
นี่คอควายนี่ งองัวได้ใช่ป่ะนี่ จะจอกเด้
นี่
ใช้สมาธิใช้
พี่
พี่
สมาธิ
ชอเชื้อ
จ้าจ้า
อันได้ชอเสือตัวใดตัวใดชอเสือ
เปิดกันนะ
ไปกันเด้อ อันนี้ไว้แต้มทูบลูกละ อันนี้ไว้แต้มทูบเอาอันนี้
แต้มรูปเลยรูปไก่รูปนกเด้อ สีใส่เด้อ
ชื่อปึ้มเอาใช้ปึ้มตัวเด้
อาชีโด
อืม
ลูกะ
ปึ้มมาเขียนเขียนแต่ละมื้อ
อาชีโด
มื้อละโตมื้อละโตก็จื้อได้
อาชีโจ
ที่ชมบ่
ทะเล จมทะเล
มาเขียนให้ตัวนี้ลูกเขียนให้ตัวนี้บ่ต้องมาเขียนให้เพื่อนน้ำเปื้อน
ที่ กอไก่
ยังใช่นี่นะ
ขอไข่
น้ำเต้านี่
เอาอันนี้อันรอๆเพิ่นเด้ฉลามบ่เพิ่นฮ้อง
อืม
<laughs> บิวยังเดียวนี่
อ่า เนี่ย
นี่พี่นะพี่ก็มี
เออเออเอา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 
ของเป่า
สร้างเฮ็ดค่ะ
คือขนมนี่ติ
แม่
อันนี้บ่ได้ล่อตัวอีกได้นะ ชื่อใช่นี่
ชื่ออะไรบิว
ฮะ อยากได้อันละดอติ
เท่าไดอะนะเอาเงิน
ดึงนะ
395,000
395,000
ดึงจริงมันเนี่ย
เพราะว่าขนมตัวนั้นน่ะมันขึ้น12,000นะ
ดึงว่าอะไรเนี่ย
เดี๋ยวนะ อืมม่วนแท้ทางน่ะฮึมๆอยู่ อืม อืม
แต่บางเสียคนเอาหัวแล้วว่าปุ่มเอาปุ่มมาไป
395,000มื้อใดพอต้องมาแท้น่ะบิว
บอกแม่บอกดีไหม
มื้อใดมื้ออื่นบ่หรือมื้อฮือ ฮะ
เดี๋ยวลืมใช่บิวพอแล้วพอไอ้ชื่อเกือบมาให้มือใด
มื้อใดพอเตียงตัวมา ตัวคุย
ดึงออกดึงออกแล้ว
บ่ต้องมาหรอกสิโทรบอกพ่อตัวบ่ต้องมา
นี่ พอมาหาช่ำ
อืม โทรบอกพ่อตัวบ่ต้องมาก็อย่า ถามก็บ่รู้เรื่องรู้ราวนะ
เอาดีบ่
มาก็อย่าเด้อบ่เตียงเด้อ อยู่พุ่นแหละอยู่ขอนแก่นพุ่นแหละ
ดึงได้เลย
สองสามสี่
ยังเหลือ5 บาท
เหลือ5,000บ่ โอเค ไม่ต้องทอน
ตอนเนาะ
<laughs>
โอ้มีแขนมีขามันอยู่คมเนาะ
กินข้าวเที่ยงแล้วบ่ลูก ฮะ
บอกเอาเรียน
ยังเด้อ
กินแล้วข้าวเที่ยงนะ
ยังอยู่
คนนี่สิกินข้าว
กินอีว่าวน้ำอยู่พี่น้องเอ้ยเพราะ เพิ่นได้เห็นของเล่นแล้วเรียบร้อยเลย กินนี่เอาลี่เอาลี่อยู่
เอิ้นยังบิวนี่เอิ้นยังนี่นะ หืม เอิ้นยัง หาเหยียบถิ่มบ่ได้
มันตกบ่เลยบิวเอ้ย แล้วมันยังดิ่นนะฮะ มายัดไว้พวกละ
ไปมาอยู่น้ำน้องผู้ไป
น้องบ่ได้ให้บ่น้อง
อยู่น้องยุริผู้ไป นอนดีอยู่
อ๋อ
บ่ได้แอวปานใดนอนตุงงึมอยู่ <laughs>
บ่ได้ไปไกลแล้วเลย
ไกลอยู่ คืนนี้ก็นอนไวอยู่
อี อี กอไก่
บืนบ่บ่เตียงเพิ่นมา
โดยเพนว่าบ่อื่น
บืนมาฮอดบ่หรือว่าบืนเดินทาง
บ่อื่นเดินทาง
สิฮอดช่วงค่ำนะเบิ่งนี่เนาะ
แม่นถ้าเพิ่นบ่เปลี่ยนใจใหม่
มันคือว่า
อื่น
น้องโม อาการบ่ดีไปได้อยู่เบิ่งต่ออีกไปจักเนาะ
แม่น
พี่น้องเอ้ย
มาดูนำกันเนาะบิว เป็นมื้ออื่นนี่เป็นมื้อ
<laughs> ลุ้น เอ้ยบ่เห็นบ่อันนั้นพ่อตัวแช่รูปดมกางเกงในน่ะ ฮะเอาวิว
โอ้ย
แม่ตัวนั้นนั่นบ่วิว
บ่แม่นเถอะ
<laughs> บ่ได้ เป็นคิดฮอดผัวแฮงเด้พี่น้องเขาเล่นเพิ่นเล่นกันน้ำเฟซเด้ นั่งดมกางเกงในว่าซั่นคิดฮอดผัว ดมกางเกงในผัว <laughs> โอ้จักมื้อแล้วนี่เนาะเบิ่งเด้อ
แต่วันที่ 3บ่
จัก 13 พี่น้องเอ้ย
มันครบเดือนแล้วบ่ฮอดบ่
ยัง 13เดือนหน้าพู้นจังฮอดเดือนอันนี้ก็หาวันที่2นึง
ยัง มันก็ได้10
เดี๋ยวเด้อ
7
สินับเบิ่ง
มันบ่ 78
14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29 30 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19มื้อนี้20บืน อยู่มามันหักสิหม้อเดือนพุ่นแหละ
เกือบเนาะ
หมอแค่บัตรเบิดพุ่นแหล้วเนาะ
โดย บัตรก็ได้
8 มื้อ
28 มื้อติ
บ่ได้ก็จนสิเบิดบัตรเนาะ
แม่น กลับมาต่อวัดไปต่อ
ก็มาต่อบัตรไปอีก
พอไปทำงานผ่าเงินมาอยู่บ่เฮ้ย ฮะ
ถามมาอยู่ว่าบิว
พอไปเฮ็ดเวียกอยู่ไทย
พอยังบ่สิ้นเดือนค่ะ
โอ้ย มีแต่คอแล้วอะมีแต่สิโทรมาคอน้ำโตหั่นแหละ
ขอว่า
อ่านสิเลยลูกกับหนังกับผัวกับผัวกับหางเอา
ยังนี่นะ อันนี้ได้จ้ะ
กองกัน
ตองกัน
ของเฮาสิ
ของโตหั่นแหละ
ตัวมีน้ำเย็นแช่อยู่บ่บิว โอเคโอเคมาขอขวดหนึ่งมาพอดีเลยเนาะพอดีไฟมัน <laughs> ขอน้ำเย็นขวดหนึ่ง
สั่ง
จะแพ้บอกผมมันแน่เลย
แม่ได้นะ
เอาแพ้บ่แค่ตัวหนึ่งเลย
พอตู้ไปเอาน้ำบ่
เอาหน้า
ข้าวออกเลยเนาะข้าวแก่ได้พี่น้องเอ้ยมาโต บิวไป
เกี่ยวข้าวบ่บิว
น้ำ
ไปเล่นข้าวหั่นหรอก
ไปบ่ไปนอนนานอนนาเผาข้าวเด้อ
ถ้าไปเห็นหมูลงแต่บ่ได้ลงหรอก แต่เห็นป้าคนสวยไปแล้วไปแล้วแหละนะตามหลังมืดมือเลยคณะ
ป้าคนสวยมาหาฉันดิ
ได้มาเลยหั่นน่ะ บ่แม่นเนาะ
โอ้หากไปอยู่หันไหน มาหอดทำไม่ได้
ไปแปลงรถเราเลยบ่
ไปเอาน้ำไปเอาน้ำไปได้เอาไปไปเลยเสร็จเด้อ
โอ้ยสบายดีเอาดิก่อนเดี๋ยว
บ๊ายบาย
สบายดีเอาดิพาไปเกลือปลาเลยไปปลาเงินไปเกลือปลา
สบายดี
ไปไป
ไป
เนี่ยสบายดีเลย
สบายดีก่อน
ต้องใช้ท่าไม่ตายดีๆนี่โตนี่เนาะ
บ๊ายบายก่อน
บ๊ายบายนะ
เกินนะเกินนะ
เอาถุงมาเลย
ไปเงินก็ได้เลยนะเอาดิเอาเงินให้เอาดิเอาเงินให้ไป
บ๊ายบาย
บ๊ายบายบ๊ายบาย
ไปเกลือปลากันเด้อ
บ๊ายบายน้ำเด็ก
บ๊ายบายก่อนจ้ะบ๊ายบายเอาดิกันไหม
บ๊ายบายสบายดีเนี่ยสบายดี
โอ้ยบ่ได้เต็มใจจักดิบ๊ายบายกันนะ
ตาเดือดเบิ่งยังตา
ไปพี่น้องเอ้ยมาแวะหาหลานบอลี่กะ
โอ้ยยังสิดาบ่
<laughs> บอลี่ก็หากันมาแต่เหนือเมื่อคืนฮอดเมื่อคืนนี่พี่น้องมื้อนี้ก็เอาเดี๋ยวสิเอาไปมอบข้าวมอบของให้พี่ให้น้องเฮาเนาะเดี๋ยวก็ไปเช็ครถแน่ไปล้างรถก่อนพี่น้องให้มันเปื้อนหลายมื้อเลยเนาะ มื้อนี้มาแวะอุดหนุนซอย ทั้งร้านบิวลี่ซื้อข้าวซื้อข้าวต้มขนมพี่น้องเอาไป ให้ พี่ให้น้องเฮาเนาะพี่น้องเนาะ ผู้ใดมาเขียนหยังอึกกระทึกนึกน้องนี่ แม่นน้องๆเพิ่นในร้านอันนี้อยู่เฮือนพี่น้องเพิ่นมาเขียน เขียนอีหยังใส่นี่ <laughs> ตา เปื้อนเปอะบ่ได้รถก็ได้ดูดฝุ่นทางในในอึกกระทึกนึกน้องพี่น้องไปสำหรับคลิปนี้บ่าวลีขอตัวเดินทางก่อนบัดนี้ให้อยู่ดีมีแฮงพี่น้องเอ้ยเนาะ เจริญในศีลในธรรมเบิดสุขุสุคนไปก่อนพี่น้องเอ้ยบ๊ายบายเด้อพี่น้องเด้อผู้แดดฟ้าโรฮ้อนอีหลีรอพี่น้องเอ้ยไปไปแล้วพี่น้องเอ้ยสบายดี เบิดสุขุสุคนเด้อพี่น้องเด้อโดย